สวัสดีครับวันนี้พบกับผม
สวัสดีครับ
Papa Detector นะครับและ
โฮมไทยสปายครับ
ครับผมวันนี้เรามากันในเรื่องของ
เป็นผลิตภัณฑ์ของ Quest นะครับในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรครับอันนี้
ตัวน้อยครับ <laughs>
ตัวน้อย <laughs> ครับก็เป็นทั้งตัวชี้เป้าแล้วตัวสแกนนะครับเป็นตัวเล็กๆนะฮะ
ใช่ครับเป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กของ
ครับ
Quest ที่พกพาง่ายนะครับออกแบบมาเพื่อการดำน้ำเนาะโดยเฉพาะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า
ครับ
เจ้าตัวเก่าตัวใหม่แล้วก็ตัวชี้เป้าอ่ะมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้คืออะไรครับคุณโฮม
อ่า ตัวนี้เป็น Scuba Detector นะครับเป็นรุ่นดั้งเดิมนะครับมาแต่ว่ามันมีหลาย gen มาแล้วนะครับเพื่อนๆคงจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับที่เขาเรียกกันว่าตะหลิวส้มนะฮะเพราะว่ามันก็สมชื่อครับก็คือสกูบ้านะครับสำหรับงานใต้น้ำโดยเฉพาะนะครับลงน้ำได้60เมตรนะครับแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็มีโหมดการค้นหาหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานน้ำตื้นและก็น้ำลึกนะครับ รวมถึง Expert Mode แล้วก็ Beginner Mode ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราแนะนำไปทีละตัว
ครับ
ครับผม ส่วนตัวกลาง
ตัวกลางนะครับอันนี้ Scuba Detector นะครับส่วนนี้ Scuba Detector Pro นะครับเป็นตัวที่ออกมาล่าสุดนะครับผม
มันโปรยังไงครับ
มันจะเป็นคล้ายๆกันครับก็คือเน้นงานใต้น้ำครับแต่จะมีดีไซน์ใหม่นะฮะ ก็เขาทำให้มันเล็กลงนะครับแล้วก็ใช้ในหน้างานที่หลากหลายขึ้นหน้าจานใหญ่ขึ้นนะครับสแกนได้กินพื้นที่มากขึ้นนะครับอาจารย์
ที่สำคัญนะครับมันมีลูกเล่นก็คือสามารถ ต่อด้ามเป็น detector ขนาดใหญ่แบบฉุกเฉินได้ครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเขาจะจริงๆในกล่องเนี่ยเขามีชุด kit ใช่ไหมฮะสำหรับต่อเสียบด้ามเข้ามาให้นะครับถ้าใครที่มีด้ามแบบด้ามของจีนหรืออะไรเงี้ยก็สามารถเสียบปุ๊บมันก็จะกลายเป็น
ครับ
detector ขนาดใหญ่ที่ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเหมือนหาตามชายหาดหรือตามน้ำที่เราไม่ต้องการจะดำหัวลงไปนะครับได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีเวอร์ชั่นจานใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้ยังโรงงานยังไม่ confirm วันปล่อยจำหน่าย
ครับผม
นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็รู้สึกว่าจะทนทานกว่า การใช้งานจะทนทานกว่าใช่ไหมครับเนาะแล้วน้ำหนักก็เหมือนจะเบาลง
ครับ
กว่ารุ่นเล็กกว่ารุ่นแรกเล็กน้อยนะฮะ
อ่า พับแล้วนะฮะเหลือแค่นี้ฮะเห็นไหมฮะ
พับแล้วเหลือแค่นี้เอง พกพาง่ายไม่สะดุดตานะครับเวลาไปใช้ตามน้ำตกหรือตามอะไรอย่างเงี้ยไปถึงก็กลางเปิดเครื่องแล้วก็หาโอ้ยง่าย โหมดสั่นก็มี
ง่าย
แล้วตัวนั้นล่ะครับคืออะไร
ครับ ตัวนี้เป็นตัวชี้เป้านะครับตัวชี้เป้าที่เรียกว่า X Pointer Pro นะครับมันจะมี X Pointer กับ X Pointer Pro นะครับแต่ตัวธรรมดาเราไม่ได้เอาเข้ามานะครับเพราะตัว
เพราะมันลงน้ำไม่ได้ครับ
นะฮะ ครับผมจะเห็นว่าด้ามเนี่ยมันเหมือนถอดแบบมาจากสกูบ้าเลยนะครับเห็นไหมฮะเหมือนกันเลย
<laughs> มันคือตัวที่ไม่มีหัวนั่นเองครับ
ใช่ครับก็ทำให้
<laughs> กระสือ
ก็คือทำให้งานผลิตของมันนะครับ ค่อนข้างจะทนทานนะฮะ เห็นไหมฮะ
ความหนา
หนามากๆครับ หนากว่าตัวชี้เป้าทุกตัวที่เราเคยเห็นเลยนะฮะ แล้วก็เหมือนกันครับ ลงน้ำได้ 60 เมตรเหมือนกันฮะ
ใช่ครับ การใช้งานก็เป็นลักษณะเดียวกันเลยครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบงานน้ำ Quest เป็นคำตอบครับ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
การใช้งานใช่ไหมครับ
ครับ แต่ได้เครื่องไปเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ ปุ่มฮะมันจะแข็งมากนะครับ เพราะว่าเขาดีไซน์มาลงน้ำลึกนะครับ ต้องทนกับแรงดันน้ำนะครับอาจารย์
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิด เราไปใช้ pointer แบบธรรมดาแบบนี้นะฮะ จะสังเกตว่าปุ่มมันค่อนข้างนิ่มนะครับ
ครับ
พอเราลงน้ำสักเมตรหรือ 2 เมตรเนี่ย จะเกิดอาการแรงดันน้ำดันให้สวิตช์ทำงานโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้น มันแทบจะควบคุมไม่ได้ครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Scuba Detector ทุกรุ่นทุกตัวเนี่ยถึงมีปุ่มที่แข็ง นั่นก็เป็นเพราะออกแบบมาให้ต่อต้านแรงกดดันใต้น้ำนั่นเองครับ
ครับ ต้องกด2มือเลยนะครับบางทีฮะ
บางทีต้องกด 2 มือนะครับบางคนบอกซื้อไป
ครับผม
เฮ้ยพี่เครื่องเปิดไม่ได้จานเครื่องเปิดไม่ได้
ฮะ
หรือเปิดได้แล้วปิดไม่ได้ เขาบอก
ครับ
2 นิ้วครับ ลองเอา2นิ้วช่วยกัน
<laughs> ไม่ต้องตกใจครับ มันเป็นดีไซน์ของเขานะครับ
ครับ ฝึกความแข็งแรงนิ้วครับ
โอเคฮะ
สำหรับใครที่ลงน้ำบ่อยๆ หรือว่าเน้นงานน้ำโดยเฉพาะนะครับ พวกนี้คือคำตอบทั้งนั้นเลย เนาะ
ครับ
ครับ
โอเคฮะ ถ้ามีข้อสงสัยก็เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ หรือไปถามในชมรมของเราก็ได้นะครับ เครื่องตรวจจับโลหะ
ครับส่วนการใช้งานแบบละเอียดแต่ละอย่างเดี๋ยวเราจะมากัน
หาทอง ครับผม
อีกทีเนาะเป็นคลิปแยกไป
ครับ ครับ แล้วก็กลุ่ม สอนการใช้งาน Quest ก็ไปถามในนั้นได้นะครับ
ครับผมส่วนตัวนี้ยังเหลือกิจกรรมแจกอีกกี่ตัว
อีก2 ตัวครับ
อีก 2 ตัวนะครับ
ครับผม
อย่าลืมติดตามกลุ่มนะครับ เพราะว่ายังมีแจกอยู่อีก2ตัวมูลค่าเท่าไหร่ครับ
4,900 บาทนะครับ
4,900บาทนะอย่าลืมนะครับ
ครับ ครับ
เราจะจัดกิจกรรมกันไวๆนี้ ใครสนใจอยากจะได้อยากจะเป็นเจ้าของติดต่อคุณโฮมได้แบบไม่ต้องเสี่ยงโชคนะครับ
ติดต่ออาจารย์ก็ได้ครับโอ้
<laughs> หรือถ้าใครอยากจะเล่นเกมเล่นอะไรก็เดี๋ยวรอดู เราจะประกาศกติกากันเร็วๆนี้เนาะ
ครับผม
ครับผม ใครมีข้อสงสัยอะไรทิ้งไว้ เดี๋ยวเราจะไปตอบให้ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจัอกันครั้งหน้า
คร บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ